ทุกคนว่าพอพูดเรื่องเนี้ยแบบตอนเด็กๆอ่ะ เพิ่งคุยกับเพื่อนคือมินาจำไม่ได้อย่างแท้จริงหรอกว่า ว่าเรื่องราวมันเป็นยังไงขนาดนั้นนะแต่ว่าณความจำตอนนั้นอะคือเราจำได้แบบนี้มันอาจจะมีผิดเพี้ยนไปบ้างนะแบบตอนเด็กๆจำได้ไม่เคยไม่รู้ว่าเคยเล่าหรือยัง ตอนตอนที่เราเด็กๆอะไรเงี้ยตอนอยู่ประถม ประถมอยู่ปหนึ่ง <laughs> ตอนนั้นอยู่ปหนึ่งแล้วแล้วแบบว่า มีเพื่อนสนิทอยู่คนหนึ่งอะไรเงี้ยเออก็สนิทกัน แล้วเพื่อนคนเนี้ยชอบทะเลาะกับเพื่อนในห้องงงวะแบบคือจำได้ประมาณนี้นะมันอาจจะผิดไปนะแบบคือความจำจริงๆจำได้อย่างเงี้ยจำได้อย่างเงี้ยเออแบบประมาณว่าเพื่อนคนนี้ชอบทะเลาะกับเพื่อนคนหนึ่งในห้อง เออแล้วตอนเด็กๆอ่ะ เขาก็จะเกิดการแบบแบ่งพวกกันค่ะชอบแบบแบ่งพวกแล้วชิดทะเลาะกับคนนี้อะไรเงี้ยเราเราก็ต้องแบ่งพวกเลยจำได้เลยว่าแบบตอนนั้นอะเราอะก็เป็นก็เป็นเพื่อนสนิทนางใช่ป่ะเราก็เลยอยู่กับนาง เราก็เลยอยู่กับนาง แล้วเพื่อนทั้งห้องอะอยู่อีกฝั่งหนึ่ง <laughs> แบบเพื่อนทั้งห้องอะอยู่อีกฝั่งหนึ่งอะทุกคนเก็ตไหมวะแบบว่าเพื่อนสนิทเราเราจะตั้งชื่อเขาว่า A ชื่อ A เออเราสนิทกับ A และ A ชอบไปทะเลาะกับ B แล้วเราเข้าใจไหมว่าเราสนิทกับ A แล้วเลยเป็นอยู่พวก A แต่เราจำได้ว่าตอนนั้นอะเพื่อนทั้งห้องอะอยู่ฝั่ง B <laughs> ตอนนั้นน่ะเด็กอยู่ไม่เข้าใจหรอกว่าการแบ่งพวกมันแบบ มันจะต้องแบบจริงจังขนาดไหนแต่ว่าคือคือการที่เรายืนอยู่ข้าง A มันไม่ได้แปลว่าเราต้องทะเลาะกับ B นะคือเราก็ไม่ได้แปลว่าเราจะไปแบบไม่คุยด้วยกับ กับคนที่เพื่อนทั้งห้องอะ <laughs> อยู่ฝั่ง B อะ <laughs> เออคือคือก็คุยกันแต่เหมือนตอนนั้นแค่เหมือนเราเป็นเด็กเราไม่ค่อยเข้าใจอะไรมากมายหรอก เอาเป็นว่าเราก็เลือกยืนอยู่ฝั่งฝั่ง A แต่ว่าตอนนั้นน่ะมันจำความรู้สึกได้ว่าเราก็พอจะรับรู้นะว่าว่า ว่าฝั่ง B เหมือนถูกอะเหมือนเหมือนฝั่งเพื่อนเรามันผิดอะในในความรู้สึกนะแต่แต่จำไม่ได้หรอกว่ามันขนาดไหนอะไรจำความรู้สึกนั้นได้เฉยๆแล้วก็ด้วยความรู้สึกของการเป็นเด็กอะเรารู้สึกว่าหูทั้งห้องอยู่ฝั่งนู้นเราอยากอยู่ฝั่งนู้นเข้าใจปะแล้วพอถึงวันนึง พอถึงวันนึงอะ เราก็รู้สึกว่าหูไม่ไหวแล้วอะไรเงี้ยก็เลยพูดพูดกับเพื่อน A พูดกับ A เพื่อนกับเพื่อน A ว่า แบบ เฮ้ยขอไปอยู่ฝั่งนู้นได้ไหมอะไรเงี้ย แบบไม่ไม่อยู่แล้วอะไรแบบไม่ไม่รู้สึกว่าตรงนี้มันแบบมันไม่ใช่แล้วอะไรเงี้ยอยากไปอยู่ฝั่งนู้นเออแล้วเพื่อนเพื่อน A เราก็บอกว่า แบบประมาณว่าถ้าจะไปอยู่ฝั่งนู้นน่ะ เอาขนมมาเลยเอาขนมที่เราให้กินเอาคืนมาเลย <laughs> อย่างเงี้ย คือตอนเด็กๆอ่ะ มินจำได้ว่าคือเพื่อนคนนี้มันก็มีความน่ารักตรงชอบแบบให้ขนมอ่ะเข้าใจปะเหมือนชอบชอบแบ่งขนมให้เรากินอ่ะเออแล้วพอวันนึงเรารู้สึกว่า เหมือนยืนผิดฝั่งอ่ะแบบรู้สึกว่าฝั่งนู้นถูกนะแบบจำได้ว่า ฝั่งเพื่อนเราเหมือนเอาแต่ใจอ่ะ เออก็เลยแบบรู้สึกว่าเอออยากอยู่ฝั่งนู้นอะไรเงี้ยเพื่อนบอกว่าเออเอาขนมคืนมาเลย เอาขนมคืนมาแล้วมันก็บอกว่า เราจะเอาคืนยังไงอะกินเข้าไปแล้วอะ แล้วเพื่อนก็บอกว่า งั้นเอาออกมาเลยควักออกมา <laughs> ก็บอกว่า <laughs> แล้วก็บอกว่า ออกไปยังไงออกไม่ได้ สุดท้ายมันก็เลยบอกว่า งั้นอยู่ตรงนี้แหละ <laughs> สุดท้ายพี่นะ คือสุดท้ายพี่นะก็ <laughs> เอาขนมคืนไม่ได้ไงก็เลยบอกว่า งั้นอยู่ตรงนี้ก็ได้ <laughs> มันเป็นแบบมันเป็นความจำที่มันจำมาถึงตอนเนี้ย <laughs> ถ้ามันจำได้อย่างนี้นะคือเรื่องมันอาจจะไม่ใช่อย่างนี้เป๊ะในแบบถ้าในความจำของเพื่อนร่วมชั้นคนอื่นนะตอนนั้นแต่ว่า ทุกวันนี้มันจำได้อย่างนี้ <laughs> มันตลกอ่ะ ตอนนั้นแบบก็พอให้แม่เอากลับมาก็แบบเล่าให้แม่ฟัง จะเอาขนมคืนยังไงอ่ะ <laughs> อยู่ในท้องมันกินไปแล้วอ่ะหลังจากนั้นแบบ พอเพื่อนคนนั้นจะแบบแบ่งขนมให้ก็ไม่ค่อยกิน <laughs> รู้สึกว่าจะเป็นบุญคุณ <laughs> เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนทวนบุญคุณอีก <laughs> ไม่กินแล้ว <laughs> ตลกอ่ะตอนเด็กๆอะเราไม่ค่อยคิดอะไรอ่ะตอนนั้นอ่ะ เด็กอยู่อะเนาะ แบบไม่ค่อยเข้าใจความหมายของการแบบแบ่งพรรคแบ่งพวกอะไรหรอกคือคือก็แบ่งไว้งั้นอะอยากให้แบ่งก็แบ่งอะอยากให้แบ่งเนี่ยก็ใครยืนอยู่ตรงเนี้ยเราก็คุยกับเพื่อนคนนู้นนะเข้าใจไหม <laughs> ไม่เราไม่ได้ทะเลาะด้วยแต่ว่าเราก็งงโอเคยืนตรงเนี้ย <laughs> ตลกมาก <laughs> เด็กแบบปหนึ่งอะทุกคนปหนึ่งอะอยู่ปหนึ่งกันตอนนั้นอะ <laughs> จำทำไมก่อนมันเป็นเรื่องที่มีเรื่องราวค่ะทุกคนจริงๆเพื่อนคนนี้แบบสนิท เป็นเพื่อนสนิทแล้วก็ สนิทตอนเด็กอะเพื่อนสนิทตอนเด็กแล้ว เรียกว่าอะไรอะมันก็มีทั้งด้านที่ดีแล้วก็แบบบางด้านที่เราก็ไม่โอเคอะไรเงี้ยจนแบบ มันเป็นสิ่งที่เราจำแหละแบบตอนเด็กๆอะแบบ จนถึงแต่ทุกวันนี้ไม่ ไม่ได้เรียกว่าอะไรอะ ไม่ได้สนิทกันเหมือนเดิมแล้วอะไรเงี้ยเพราะมันก็มีหลายเรื่องมากๆอะไรเงี้ย อันนั้นมันแค่เป็นเรื่องมันดูเป็นเรื่องตลกใช่ไหมคะทุกคน <laughs> เป็นเรื่องดราม่าแล้วจริงๆแล้วมันคือเรื่องดราม่าของเองแบบเป็นเรื่องเกี่ยวกับเพื่อน ที่แบบ เรียกว่าอะไรอ่ะ อืมอาจจะมีบางอย่างที่แบบ ไม่ลงรอยกันอะไรเงี้ยแบบในหลายๆเรื่องแต่ว่าการที่เขาเป็นเพื่อนสนิทเราได้ก็แปลว่าเขาต้องมีด้านที่ดีถูกไหมคะมันก็จะมีด้านที่ดีแล้วก็บางอย่างที่แบบ อาจจะเข้าใจผิดกันอะไรเงี้ยเออจนวันนึงก็ พอพอมันไม่คลิกกันอะไรเงี้ยสุดท้ายมันก็ห่างหายเกินไปโอ้ยเศร้าป้าคือจริงๆเป็นเรื่องเป็นเรื่องเศร้านะเรื่องดราม่ามากๆ <laughs> เป็นเรื่องดราม่านะมันดูเป็นแค่เล่าให้มันเรื่องตลกเฮ้แต่ตอนมันเด็กแหละ พี่อาพี่ชอตก็มา <laughs> เออจริงบางทีมันก็รู้สึกว่ามินอะ ว่าจะมีแบบ มี มันเรียกว่าอะไรบางทีชีวิตคนเราก็จะเจอคนที่แบบหลากหลายรูปแบบใช่ไหมแล้วก็ คนที่เข้ามาเป็นบทเรียนให้เราอะไรเงี้ย เออแบบคนที่เข้ามาเป็นบทเรียนให้เราในชีวิตจริงๆเพื่อนคนเนี้ยมินถือว่าเป็นเพื่อนที่ ไม่ได้เลวร้ายแบบเป็นเพื่อนที่ดีสำหรับมินแต่ว่า มันอาจจะมีแค่บางจุดที่แบบ ทำไมเธอถึงทำอย่างนั้นล่ะอะไรเงี้ยเราไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแบบทำไมเธอถึงทำแบบนี้แล้วสุดท้ายพอพอพอคุยกัน พอคุยกันแล้วตอนนั้นด้วยความที่เป็นเด็กด้วยแหละ ด้วยความที่เป็นเด็กเราอาจจะ จริงๆเราก็หวังคำตอบในใจว่า แค่แค่ขอแค่ขอโทษอะไรเงี้ย แค่ขอโทษเราแล้วก็บอกว่าจะไม่ทำอีกแล้วหรือว่าแบบ อยากเป็นเพื่อนกับเราอยู่นะนี่โอเคเลยนะเข้าใจปะแบบ แบบ <laughs> ชัดขัดผลประโยชน์เรื่องกินไม่ใช่อันนั้นมันคือเรื่องแบบเรื่องเริ่มต้นไงของจุดเริ่มต้นเออแล้วแบบ เพราะเป็นเพื่อนสนิท เออแล้วพอพอสุดท้ายแล้วอ่ะ มันถึงวันที่เราเริ่มโตขึ้นอ่ะเด็กๆอะเราไม่รู้ภาษีภาษาหรอกเราไม่ค่อยใส่ใจแบบไม่ได้เก็บมาคิดมากมายกับสิ่งที่ที่เราเจออะไรเงี้ยแล้วพอพอเริ่มโตขึ้นพอเริ่มรู้สึกว่า มันไม่ใช่แล้วนะอะไรเงี้ยพอพอได้คุยกันอะไรเงี้ยเราก็แค่หวังหวังในใจว่าเขาจะพูดอีกในสิ่งที่เราอยากได้ยินแต่สุดท้ายเขาไม่ได้พูดอะไรเงี้ยแล้วเขาก็พูดแบบว่า เหมือนเขาก็ไม่ได้มีท่าทีว่าจะอยากเป็นเพื่อนเราต่อก็เลยต้องปล่อยให้ บทสนทนานั้นจบลง <laughs> เป็นแบบนั้น <laughs> เออแต่ถ้าจริงๆก็รู้สึกนะว่าถ้าถ้าย้อนเวลาไปได้ก็คง ก็คงอยากจะพูดอะไรมากกว่านี้เพราะว่าตอนนั้นมันเด็กด้วยอะ เออ อุ้ยช่วงระบายความในใจช่วงย้อนเวลา <laughs> แต่ว่าแต่ว่าพอแบบพอผ่านเวลาไปแบบนึงก็กลับมาคุยกันก็ ไม่ได้มีอะไรนะคะไม่ได้ทะเลาะกันอะไรเงี้ยแต่ก็ก็กลับมาก็ ก็ยังได้คุยกันอะไรเงี้ยเออแต่แค่ไม่ได้สนิทเหมือนเดิม อืมใช่ ก็ถือเป็นเรื่องราวและบทเรียนในชีวิต จบซะเศร้าเลย <laughs> เออเศร้าป่ะแบบเริ่มต้นด้วยความเฮฮาแฮปปี้ เคยเป็นเหมือนกัน เออ มันเป็นเด็กอะเนาะ ตอนนั้นเราพูดไม่ถูกอะไรเงี้ย เราเราไม่รู้จะต้องใช้ ไม่รู้ว่าจะต้องพูดยังไง ใช้คำพูดยังไง แค่รู้สึกว่า โอเค ถ้าเขาไม่ได้มีท่าทีว่าอยากเป็นเพื่อนกับเราต่อ เราก็เลยแบบ แล้วเรื่องนี้เรารู้สึกว่าเราไม่ใช่คนผิดอะไรเงี้ย ไม่ใช่คนที่จะแบบ เออ เป็นเพื่อนกับฉันต่อเถอะนะอะไรเงี้ย แล้วในเมื่อแบบเขาดูท่าทีเขาก็ไม่ได้ดูอยาก ไม่ได้ดูอยากเป็นเพื่อนเราต่อขนาดนั้นก็เลย โอเคก็ได้ <laughs> เออ แต่ถ้าแบบ ถ้า ถ้ารู้สึกว่าถ้าเป็นเราในตอนนั้น ถ้าเราในตอนนี้ไปพูดในตอนนั้น แบบ ก็อาจจะเป็นเพื่อนต่อกันก็ได้ เพราะรู้สึกว่าตอนเดี๋ยวนี้ก็โตขึ้นแล้ว แม้ตอนนั้นเด็กอยู่อะไรเงี้ย ที่เป็นเรื่องราวดีเจนะคะ ที่เกิดขึ้น <laughs>
ไม่อาจหาเหตุผลใดๆ ทำไมเราสองจึงได้ผูกพันกันรักทันใด